อุ้ยปลาช่อนครับผม อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอ้วนตุ๊บเลยครับ นี่ไม่แห้วแล้วครับผม อู้ตัวนี้ไหม นี่ หลังนี่ดิ้นครับผมหลังนี่ดิ้น เป็นปลาอย่างครับ โอ้ โอ้ยกำลังสิหลุดอยู่ครับพี่น้อง ช่องSUBANNAสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหากับข้าวกับน้ำครับผม หาปลาไปไว้ขังไว้เอาไว้จะกินหลายๆมื้อครับ ออกมาข้ามแห้งครับมื้อนี้ เอ่อสิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีแล้ว หกโมงครึ่งพี่น้อง สุสิแล้วเวียกได้เบ็ดมาหาสิบหลังครับ กับเยอะเป็นเหยื่อเหยื่อหวกครับผมไปขอแบ่งหวกเพิ่นมาครับ พอผมออกไปตลาดคำออกไปซื้ออยุฟาร์มก็ใหญ่บ่ท่านท่านลูกค้าอยู่ครับ คนมาหาซื้อหลายซื้อหวกไปใส่เบ็ดแล้วก็ซื้อหวกไปอยู่ไปกินกับไปหมกกินหวกในฟาร์มใหญ่บ่ท่านลูกค้า ผมก็เลยได้ไปซื้อเอาอยู่ในตลาดได้มาสองขีดไปขอแบ่งเพิ่นครับปกติมันสิหมดแล้วนะ ไปขอแบ่งคนที่ซื้อไปใส่เบ็ดนั่นแหละไปขอแบ่งกับเจ้าจักสองขีดผมก็เอาเลยเอาเบ็ดมาบ่หลาย ไปพี่น้องค่ำแล้วอ้วนอ่ะ ฝนกำลังสิตกมาแล้วครับมืดมาอีกแล้วห้าสิเสียบเหยื่อท่านบ่นี่ หกโมงกว่าแล้วมืดมาแต่ทางขอนแก่นเหมือนครับ ไปพี่น้องเสียบเบ็ดที่นี่ ไปบักย่างฝ่าวเลยครับ มืดมาแล้วย่านเปียกอีกอยู่มันนี่ เดี๋ยวนี่แหละคู่กันไปนี่แหละ คือกันมันคือคู่กันไปเลย เคี่ยวตรงหางครับพี่น้องนี่ ห่วงจังสิบ่ตายครับผม เรื่องบอกพี่น้องครับ ช่องสุบ้านนามีฟีเจอร์ไหมล่ะนะครับพี่น้อง เป็น ฟีเจอร์เป็นปุ่มขอบคุณครับผม ถ้าพี่น้องเบิ้งคลิปนี่ก็จะอยู่ทาง ขวามือมุมขวามือล่างของพี่น้องครับผมอยู่ในเอ่อมุมมุมขวามือคลิปครับ เป็น ปุ่มขอบคุณครับผม หรือว่าถ้าผู้ใดใส่ภาษาเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น ปุ่ม Super Thanks ครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากสิสนับสนุนช่องครับผม สามารถกดเข้าไปในปุ่มขอบคุณว่าปุ่มปุ่ม Super Thanks ได้ครับผมแล้วก็สามารถสนับสนุนเป็นเงินได้ครับผม เป็นฟีเจอร์ใหม่จากทอกช่อง YouTube ครับผม YouTube เพิ่น ไอ เฮ็ดให้มันได้ฟีเจอร์ตัวนี้มาเพิ่งเพิ่งจะได้มาเลย งวดที่แล้วครับผม แต่ก็มีลูกค้า สนับสนุนอยู่ครับมีลูกค้าสนับสนุนมาทีละสองปอนด์ทีละห้าปอนด์อยู่ประมาณนี้แหละครับผม ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องของสุบ้านนาครับก็สามารถเข้าไปกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับผม ไป หลังต่อไปครับพี่น้อง เสียบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวรอกลับขึ้นที่นี่ครับ ใส่เบ็ดสองคู่เท่านั้นแล้วพี่น้องเบ็ดแค่ห้าสิบหลัง อ้าวคือหลอนไว้แต่เสียบไปว่างหัน ฝนกระทิตกแล้วครับพี่น้องลมไว้ไว้มาแล้วไม่รู้ว่าสิหอดเฮาปะ เดี๋ยว ไปบักย่างฝ้าวเลยครับ เลาะมาจน เบ็ดจะหมดแล้วพี่น้อง เหยื่อยังเหลือยังไปเสียบแค่สามหลัง มันอาจจะกินรอบดึกก็ได้นะ หรือว่าเขาเจ้า บ้าน บ้านปุ๋ยไม่เฮือนจังใด คือว่ามีปลาเลยคือว่าปุปุเปะเลย ผมเคยมาใช้เที่ยวหนึ่งดีครับว่างประมาณสามอาทิตย์ก่อน ติดดีอยู่ที่นี่ว่ามีคนมาผมก็เลยลองมาเบิ่ง สงสัยเขาเจ้าจะว่านปุ๋ยไม่ละปลา ปลามันหนีจังไหน สุดแล้วครับ ผู้เริ่มต้นเนาะ เดี๋ยวประมาณพุ่นละครับพี่น้อง สามสี่ทุ่มเดี๋ยวออกมายามรอบแรกครับผม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้วครับผม สิพาพี่น้องออกมา ยามเบ็ดครับผม สิยามแค่รอบเดียวเด้อพี่น้อง เพราะว่ายามหลายรอบก็ได้ เหยื่อเฮามีจำนวนจำกัดครับผม ยามรอบเดียวแล้วก็มาลุ้นอีกที่ก็ยามมื้อเช้าเลยครับผมรอบกู้ครับผม เดี๋ยวหลังแรกเดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อกันครับมันตาย โอ้ยตัวปลาไหม <laughs> มันสิน้อยที่ย้อยแท้ ตายอีกต่างหาก นะเอาออกจากเบ็ดก่อนครับพี่น้องโอ้ยตัวปลา ตายตายตาย หลังข้างหน้ามีอาการครับผม ดึงขั้นเบ็ดครับพี่น้อง เป็นปลาอะไร อุ้ยปลาช่อนครับผม อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอ้วนตุ๊บเลยครับ นี่ไม่แห้วแล้วครับผม อู้ตัวนี้ไหม อ้วนครับแท้ เดี๋ยวเก็บครับ ผมว่าจะว่ามีปลาผลละพี่น้อง <laughs> สมก็มันเงียบ อืมก็มีดอกเว้ย ก็เหยื่อหล่อนอยู่ครับ เสียบเหยื่ออยู่ประมาณ ยามเบ็ดมาได้ยี่สิบกว่าหลังครับ เสียบเหยื่ออยู่เป็นสิบละ นี่ห้อยตีครับ หรือว่าห้าออกมาสาบกด เอา ได้แล้วล่ะครับตัวหนึ่ง ได้กับขาได้กับเขาแล้ว เด็กหาจิบหลังสิเด็กตัวครับพี่น้องไปรุ่นน้ำกันครับผม หลังนี้เยื่อเหลือครับ ถ้าน้ำเริ่มหน่อยแล้ว เอาหลังนี้คือโก้งเหรอครับพี่น้อง ใช่ละตัวปลา มี เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วครับตัวปลาตะของครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอปลดกันครับ ใส่สวยๆครับผม บ่ใหญ่ปานใดจะอ้วนครับ นี่ ผมแหงย่านแต่ว่ามีแต้มให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เขาก็เจ้าว่านปุ๋ยไหมครับ เพราะว่ามันนั่นเห็นอัน ถุงยางก็เจ้าเอาขอบอันนี้ไปอยู่ อย่างไรก็จะได้ประมาณสามสี่หมื่นแล้วบ้านปุ๋ยเนาะ น้ำใสติ้งลิงอยู่ นี่ อ้วนอ้วนครับ สองแต้มแล้ว เหลือเบ็ดอยู่ประมาณ ยี่สิบหลังนี่นะพี่น้องอีประมาณนี้แหละสิบกว่าหลังยี่สิบหลังเดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับ เบียดเยอะกัน ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม โอ้ตัวปลาไหม <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ไม่เอาครับเดี๋ยว ปล่อยมันซะ สีแมนพวกยังสี่แล้วมันไรสวบ เหยื่อหวกตายหมดอยู่นี่ เดี๋ยว บดมันออกกันครับเดี๋ยวสิปล่อยมัน หลังนี่ดิ้นครับผมหลังนี่ดิ้น เป็นปลาอย่างครับ โอ้ โอ้ยกำลังสิหลุดอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม โอ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อืม ว่าจะบ่มีแต้มก็มีอยู่ ตามท่านนะครับผม เบ็ดมันก็ทะลุออกมาเสีย อ๋อ เบ็ดทะลุออกมาเกี่ยว โอ้คำว่ามีเบ็ดทะลุออกมาเกี่ยวอันนี้ไว้นี่เรียบร้อยเลย หลุดแท้ <laughs> ติดคางปลาครับออกมาทะลุเรามาผูกเชือกไว้ มาพันเชือกพันกันครับผมโอ้ยางอ้วนครับ เนี่ยสามแล้วสามแล้ว ว่าจะไม่มีแต้มเนี่ยใส่มาน้ำใสๆน้ำใสติ้งลิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเจ้าว่านปุ๋ย แต่คิดว่ามันจะมีปลานะผมว่า เพราะว่ามาใส่งวดก้อนวางสองสามอาทิตย์มีปลาตัวใหญ่เติบอยู่ผมก็เลยมาใส่ ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มาเบิ้งปลากันครับพี่น้อง ได้สามท่าน ปลาคอหน่อยนี่ติดเบ็ดมันตายครับก็เลยเดี๋ยวเอา สองตัวเอาจะไปจี้ให้แมว อยู่นี่มีแต่ตัวละขีดนี่พี่น้อง ใส่ก็ถือว่างามนะครับซ้ำไข่ไก่ไข่เป็ดแล้ว สามตัวนี่สามขีดขั้วผมเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นย่ามมาเศร้าครับที่นี่ เพราะว่า คงสิยามเที่ยวเดียวครับผม ซ้ำนี่ก็พ่ออยู่พ่อกินแล้วครับ ผมไม่ได้เอาเบ็ดมาหลายเอาเบ็ดมาหาสิบหลังเพราะว่าเหยื่อผมไปหาซื้อแล้วมันซื้อบ่ได้เดี๋ยวไปขอแบ่งกับเจ้า ใส่ซ้ำนี่ก็พ่ออยู่พ่อกินแล้วครับพี่น้องมือมันมือประมาณ โอ้ยถ้าถือซ้ำนี่ก็ถือว่า ได้กับเขาแล้วครับผม จังทำมาลุ้นย่ามมาเศร้าครับพี่น้องครับผม อืม สวัสดีตอนเช้าครับผม สิพาพี่น้องออกมากู้เบ็ดครับผมเมื่อคืนได้สามตัวครับผมก็ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ย่ามมื้อเช้าเฮาสิมาลุ้นกันครับว่าสิได้จักตัวครับพี่น้องไปพี่น้องไปลุ้นกันสิมีตัวมีแต้มมาเนาะย่ามมื้อเช้าอยู่เนาะ มาลุ้นกันครับผม กู้เบ็ดมาได้หาหกหลังครับพี่น้อง หลังนี้ขั้นโกงครับผม โกงเพียงสีอยู่บ่เนาะ โอ้ยบ่อยู่ครับผม คือว่าเบ็ดมันต้องทายไหมผมใส่สี่หาเที่ยวที่พี่น้องเบ็ด นี่จุดอันนี้แตก จนหลังเบ็ดแตกเลย บ่อยู่เสยครับ ยามเบ็ดจนจะหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> เมื่อท่านใดจักตัวอยู่สงสัยมันเป็นน้ำกระเจ้าว่านปุ๋ยไหมบ่ เห็นกระเจ้าเอาถุงปุ๋ยขว่ำไว้อยู่ครับ นี่น้ำก็ใส่ติ่งหลิงเลยสงสัยกระเจ้าว่านปุ๋ยไม่ปลามากินป่ะโอ้ นี่ครับสองหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพิ่งเห็นตัวปลานี่แหละ โอ้ปลาอ้วนดีครับขนาด อ้วนนะครับ เรื่องตัวปลาพี่น้อง ใส่สวยๆครับนี่หลังนี่หลังสุดท้ายบ่ถือซ้ำเดี๋ยวขอปลดกันครับพี่น้อง สงสัยมันจะเอาใส่เหยื่อใส่เดือนมาเสียบมั้งนี่เหยื่อหวก หรือว่ามันเป็นน้ำกระเจ้าบ้านปุ๋ยไหม ปลาจะตัวงามครับ <laughs> อย่างน้อยก็ไม่แห้ว สองหลังสุดท้ายโดนพอดีครับพี่น้อง ซ้ำกันกับเสียนสกิปไว้ <laughs> ซ้ำกันกับนัดแนะไว้ นี่ครับน้ำน้ำเป็นน้ำเขียวๆแล้วก็มีสาหร่ายน้ำครับก็เอิ้นหยังก่อน มันสาหร่ายว่ากันครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งครับเบิ่ง นี่ครับมันเป็นเขียวๆคล้ายๆครับเท่าครับเป็นตะไคร่น้ำครับนี่ สงสัยเขาเจ้าเพิ่นว่านปุ๋ยไม่ปานว่ากินคือจังได มันเป็นแบบเขียวๆปกคลุมไปหมดเลยครับ ก้อนมาเที่ยวก้อนได้ดีนะครับผมก็เลยลองมาใส่ น้ำก็จะเริ่มสีแห้งแล้วครับ ฝนตกอาทิตย์กว่าน้ำก็มีจำกัดบริเวณแล้วครับผม เดี๋ยวขอไปเบิ้งปลาในบ้านครับ มันขึ้นในสามตัว ครับง่ามมาเสาเลยตัวหนึ่ง ไปเบิ้งตัวปลา นี่ครับตัวปลาครับพี่น้อง ได้สี่ตัวน่าจะถึง โลก็นักอยู่ได้อล่ะพี่น้อง มันจะถึงเครื่องโลอยู่บ่ปลาตัวใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวจะเทให้เบิ้งครับผม นี่ ปลามีแต่ตัวอ้วนครับ กำหัดกำหัดทุกตัวพี่น้อง พูดละ พูดละตัว กำเต็มมือทุกตัวเลยครับ บ่รู้ สี่ตัวกินว่ามัดพี่น้องผู้เดียว เดี๋ยวไปหาน้ำไม่สมมาแกงใส่มัน ไปตลาดกัน สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเสียกันครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องSUBANNAนั่นนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ครับพี่น้อง ได้สี่ตัว ยามเที่ยวเดียวครับย่ามมาเสาไปกู้เอาเด็ดตัวหนึ่ง กับมีห้อยหลุดอีกหลังสองหลังนี่แหละ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม